ดูแลเครื่อง diffuser ยังไงให้ใช้ได้นานและทน Diffuser เครื่องนี้นะคะเป็นรุ่น Petal นะคะเป็นรุ่นที่ปอ ใช้ตั้งแต่แรกๆเลยนะคะน่าจะตั้งแต่ปี 2017 ค่ะจนมาถึงทุกวันนี้เนาะน่าจะประมาณ4 ปีละแล้วปอก็ยังคงใช้เครื่องนี้อยู่นะคะเดี๋ยวปอจะมาบอกดีกว่าว่าเฮ้ยปอดูแลเขายังไงเพื่อให้เขาแบบว่าทั้งทนนะคะแล้วก็ยืดอายุการใช้งานค่ะโดยปกติทั่วๆไปอะค่ะเวลาที่เราใช้เครื่อง diffuser เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ควรจะดึงปลั๊กออกแล้วก็เทน้ำที่อยู่ในเครื่องเนี่ยออกให้หมดนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้ทิชชู่นะคะเช็ด รอบๆเนี่ยค่ะแล้วก็ผึ่งเขาให้แห้งอันนี้จะเป็นการที่ดูแลแบบ daily use หรือว่าเราจะต้องดูแลเขาแบบนี้ทุกวันนะคะแล้วก็สำหรับจริงๆแล้วนะตามทฤษฎีเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการล้างเครื่องเนาะ ก็คือเราจะใช้น้ำส้มสายชูค่ะเราจะใช้น้ำส้มสายชูเนี่ยประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้น่าจะหลายช้อนโต๊ะอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเราจะใช้น้ำเนี่ยน้ำส้มสายชูเนี่ยประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะก็ โดยที่เราจะ เทน้ำนะคะก็คือเหมือนใช้เครื่องตามปกติได้เลยนะคะแล้วก็ระวังนะคะอย่าไม่ให้เกินน้ำปริมาณน้ำเนี่ยอย่าไม่ให้เกินปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่ น้ำส้มสายชูนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็เปิดเครื่องได้ตามปกติค่ะก็โดยปกติทั่วๆไปเนี่ยปอจะเอาเครื่องเนี่ยไปไว้ในห้องน้ำนะคะแล้วก็เปิดเครื่องเนี่ยประมาณ 15-20 นาทีนะคะก็อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการที่ล้างหัวอ่านตรงนี้ค่ะจะมีตัวเป็นแผ่นเพลตตรงนี้เนาะเขาจะเป็นตัวที่ เป็นตัวอัลตราโซนิกอะค่ะที่จะทำให้แบบแรงสั่นสะเทือนนะคะช่วย ตีอนูของน้ำเนี่ยให้เล็กลงเนาะเราก็เพื่อที่จะทำความสะอาดตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้ cotton bud ค่ะ ในการเช็ดทำความสะอาดเครื่องอีกทีหนึ่งนะคะก็เราจะใช้ cotton bud แบบนี้นะคะเช็ดบริเวณรอบๆตรงนี้นะคะเช็ดขอบเขานะคะเห็นไหมคะเนี่ยจะมีคราบสีเหลืองๆแบบนี้นะคะเห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะจะมีคราบสีเหลืองๆ อันนี้ก็จะเป็นคราบน้ำมันต่างๆที่เกาะอยู่บน บริเวณขอบนะคะก็แล้วอย่าลืมที่จะเช็ดบริเวณเพจตรงนี้ด้วยนะคะนี้ นี่ แล้วก็เช็ดตามทุกซอกทุกมุมนะคะของเครื่องไม่ว่าจะเป็น ขอบตรงนี้นะคะหรือว่าขอบเดี๋ยวอันนี้ปอเปลี่ยนอันแล้วกันเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าสกปรกแล้ว แล้วก็ขอบเครื่องต่างๆบริเวณพวกนี้นะคะ โอเค ก็เช็ดแบบนี้นะคะพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเช็ดบริเวณฝาขอบคือเราอาจจะต้องแกะฝา ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเพราะว่าตัวน้ำส้มสายชูอะค่ะที่เราเปิดเครื่องทิ้งไว้ประมาณ20นาทีเนี่ยเขาจะไปช่วยเหมือนแบบ ล้างละลายสิ่งที่มันอุดตันอยู่ไม่ว่าจะเป็นอุดตันที่บริเวณ เพลทที่เป็นอัลตราโซนิกเนาะหรือว่าจะเป็นคราบที่มันเกาะอยู่บริเวณที่ฝาของเครื่องแบบนี้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็พอเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปผึ่งลมให้ที่บริเวณที่มีลมผ่านแต่ว่า พอหลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราผึ่งลมเรียบร้อยแล้วสมมุติว่ามันแห้งเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะต้องประกอบฝาตรงนี้ค่ะให้ เราจะต้องประกอบฝาตรงนี้ค่ะให้เหมือนได้ยินเสียงคลิก นี้เดี๋ยวปอทำให้ดูใหม่เนาะ เนี่ยค่ะเวลาที่ฝาตรงนี้ประกอบกันเรียบร้อยแล้วอะค่ะก็จะทำให้ ไอระเหยเนี่ยออกมาได้ดีนะคะก็ส่วนคอนเซปต์เนี่ยง่ายๆเลยว่าคอนเซปต์แต่ละเครื่องอะเหมือนกันคือเราไม่ควรจะโดนน้ำคือไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปบริเวณตรงนี้ค่ะ บริเวณตรงนี้เห็นไหมที่มันมีช่องตรงนี้หนึ่งตำแหน่งนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นบริเวณรังผึ้งตรงนี้นะคะอันนี้รุ่น Petal เนาะเดี๋ยวปอจะให้ดูอีกรุ่นหนึ่งอย่างรุ่น Lumo อย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันเลยเวลาที่เราถอดออกมาแล้วนะคะเราก็อย่าลืมที่จะทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่างอันนี้ก็จะมีแผ่นเพจเหมือนกันเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเราก็ต้องทำความสะอาดตรงนี้เช่นเดียวกันแล้วก็เราไม่ควรจะให้ น้ำเนี่ยค่ะเข้าไปบริเวณนี้อันนี้อาจจะไม่เห็นเนาะเดี๋ยวปออาจจะอินเสิร์ตภาพให้นะคะแล้วก็บริเวณรังผึ้งเช่นเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอันนี้รุ่นคิตตี้นะคะเช่นเดียวกันค่ะ เราก็ ระวังอย่าให้น้ำเข้าตรงนี้แล้วก็ตรงรังผึ้งตรงนี้เช่นกันนะคะ นี่ส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่น Pilot นะคะก็ การทำความสะอาดรุ่น Pilot เนี่ยอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาแบบเล็กมากๆนะคะอาจจะต้องหา cotton bud อะค่ะที่ยาวหน่อยเนาะแล้วก็ค่อยๆเช็ดทำความสะอาดบริเวณที่เป็นเหมือนรูเล็กๆที่อยู่ข้างในนี้ นี่อาจจะมองไม่ค่อยชัดมากนะคะเนี้ยค่ะคอนเซปต์เนี้ยก็คือเป็นคอนเซปต์เดียวกันเนาะแล้วก็ให้ระวังตรงบริเวณนี้เช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆที่จะใช้ดูแล ทำความสะอาดเพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่อง diffuser นะคะก็ อันเนี้ยของปอเองเนี่ยจะใช้วิธีนี้ในการดูแลเนาะก็ถ้าถามว่าทฤษฎีเนี่ยก็คือเราจะต้องทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากที่เราใช้เครื่องเรียบร้อยแล้ว แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยของปอเองอ่ะปอก็จะไม่ได้ทำแบบนี้ทุกครั้งเนาะก็แต่ว่าก็จะ ดูแลโดยที่แบบเอ้ยเอาเครื่องเนี่ยมาล้างเนี่ยทุกอาทิตย์แบบนี้ค่ะ ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของเขาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ในการดูแลเครื่องกระจายกลิ่นแบบนี้นะคะ ให้อยู่กับเราได้นานๆนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆนะคะ จะได้เอาไปดูแลนะคะ ให้เครื่องอยู่กับเราได้นานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ